จัดวางวัตถุมงคลให้ได้ผลต้องทำอย่างไร การเลือกและวางงานศิลปะเป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาฮวงจุ้ย ต่อไปนี้เป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเพื่อช่วยคุณเลือกและวางงานศิลปะในพื้นที่ของคุณ 1. การเลือกงานศิลปะควรสอดคล้องกับสไตล์และธีมโดยรวมของพื้นที่ งานศิลปะควรสอดคล้องกับบรรยากาศและการตกแต่งของพื้นที่ การเลือกงานศิลปะที่เข้ากับบรรยากาศโดยรวม สามารถเพิ่มความกลมกลืนและสมดุลให้กับพื้นที่ได้ 2. ขนาดของงานศิลปะควรพอดีกับขนาดของพื้นที่ หลีกเลี่ยงการเลือกงานศิลปะที่ใหญ่หรือเล็กเกินไป เพราะอาจทำให้พื้นที่ดูกดดันหรือไม่สมดุลได้ ขนาดของงานศิลปะควรสอดคล้องกับสัดส่วนของพื้นที่ เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ภาพที่สบายตาและกลมกลืน 3. พิจารณาเรื่องและสัญลักษณ์ของงานศิลปะ ตามหลักการของฮวงจุ้ย ธีม และสัญลักษณ์ของงานศิลปะสามารถส่งผลต่อพลังงาน และออร่าของพื้นที่ได้ การเลือกงานศิลปะที่มีความหมายเชิงบวก และสัญลักษณ์ที่เป็นมงคล สามารถเพิ่มพลังบวก และความโชคดีให้กับพื้นที่ได้ 4. ให้ความสำคัญกับความสมดุลและความลื่นไหลในตำแหน่งของงานศิลปะ เมื่อจัดงานศิลปะให้ใส่ใจกับความสมดุลของพื้นที่ และความลื่นไหลของพลังงาน หลีกเลี่ยงการรวมงานศิลปะไว้ในพื้นที่เดียว แต่กระจายอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นที่เพื่อรักษาสมดุลของพลังงาน และการไหลเวียนที่ดี 5. แสงของงานศิลปะควรเหมาะสม การแสดงผลงานศิลปะพิจารณาแสงที่เหมาะสม เพื่อขับเน้นรายละเอียดและความสวยงาม หลีกเลี่ยงการให้งานศิลปะของคุณสัมผัสกับแสงที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ซึ่งอาจส่งผลต่อการมองเห็นและพลังงาน 6. ทำความสะอาดและบำรุงรักษางานศิลปะอย่างสม่ำเสมอ งานศิลปะจำเป็นต้องทำความสะอาด และบำรุงรักษาเป็นประจำเพื่อให้มันอยู่ในสภาพที่ดีและมีพลังงาน การดูแลงานศิลปะให้สะอาดและเป็นระเบียบจะช่วยให้พื้นที่มีความสดใหม่ และเป็นบวก ด้วยจิตคารวะต่อเหล่าปรมาจารย์ ตั้งไข่จุ้ย